ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนด้วยครับผม พบกับข้อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับพี่น้องครับผม วันนี้ตื่นแต่เช้าครับผม 11 โมงเหมือนเดิมเวลาบูมตื่นนะครับ เพราะว่านอนตี 3 <laughs> ตื่นแต่ 2 โมงเลยวะ <laughs> วันนี้นะครับผมมีธุระนะครับจะไปนะครับ ก็คือ ไปส่งเคอรี่ทุกวันนั่นแหละครับพี่น้องครับผม ไปส่งเคอรี่ ก่อนที่จะไปส่งเราก็จะมาเช็ครถ เราก็จะมาเช็คดูน้ำมันเครื่องนะครับผม เพราะว่าเราก็ต้องมาเช็คว่า มีอะไรที่จะเปลี่ยนไหมสิแม่พี่น้องครับผม เพราะว่า รถเพิ่งซื้อมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทุกอย่างก็โอเคแล้วนะครับ แล้วมาดูของลูกค้านะครับ เยอะเลยนะครับผม ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์นะครับพี่น้องครับผม นี่นะครับ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์เลยนะครับ ออเดอร์แบบลูกค้าก็สั่งแบบที่สุดนะครับผม ต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ เราเอาของดีมีคุณภาพมาขายครับพี่น้องครับผม เย็นนี้เราก็จะขายเหมือนเดิม มื้อแลงก็สิขายของคือเก่าครับ มื้อแลงกันชุดเซ็ตเสื้องานป้าย โอ้โห แบบเข้ามาเยอะเลยนะครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การอุดหนุนนะครับ สนับสนุนนะครับผม นี่นะครับ ของแบบเยอะเลยเห็นบ่นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับออเดอร์นะครับ แล้วก็ไปส่งแบบนี้ทุกวันครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ไปส่งทุกวัน เช็คเรียบร้อยแล้ว เช็คเรียบร้อยแล้ว นะครับ เช็คเรียบร้อย คุณนายเขาก็อาบน้ำแล้ว ตื่น พวกเรานี่ตื่น 10 โมง 11 โมงทุกวัน เพราะว่ามันนั่น ทุกวันนอนตี 4 ไหมพี่น้อง <laughs> นอนตี 4 นะครับผม มื้อคืนนี่ก็บ่ได้นอนเบิดคืนไหมพี่น้อง โอ้ย เมื่อคืนไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะ อันละ เมื่อคืนนี่บูมน้อยไม่ได้นอนทั้งคืนเลยพี่น้อง โอ้ ขอแต่ศูนย์ไหนเจ้าของอีหลีพี่น้องครับผม สแต็กบักแตงโม กินบักแตงโมบัดนี้พี่น้อง โอ้ย กินบักแตงโมตอนตี 1 เอา นอนตี 3 ไหมพี่น้อง เหี่ยวเบิดคืนเอา <laughs> เหี่ยวเบิดคืนไม่เอา เงือดลายเอา กินบักแตงโมพี่น้องครับผม ลุกมาเหี่ยวเบิดคืน ไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนน่ะ โอ้ย <laughs> นั่นแหละพี่น้อง บูมน้อยเป็นคนที่แบบว่า คิดอยากตอนไหนก็ไปกินตอนนั้นไหมพี่น้อง อันนี้คิดอยากตอนตี 1 ไปกินแตงโมตอนตี 1 จ้า ไม่ได้นอนเลย เหี่ยว เงือดหลาย <laughs> แล้วกำลังจะขึ้นรถ พี่น้อง รถมันสูงสูงกว่าข่อยรถคันนี้ <coughs> มันแบบสูงแหม่ <coughs> เวลาบูมน้อยขึ้นก็จะก้าวขาขึ้นแบบนี้ <coughs> อยากจะบอกว่ารถสูงมาก สูงแห้งพี่น้องครับ แล้วจ้าปิดแล้วจ้า เสร็จแล้วก็มาขับรถเพราะว่าบูมน้อยมีแฟนขับไป ขับไปเลยเธอ อ่ะ ขับไปค่ะ
ไปหยัง
ไป
ไปใส่
ไปส่งไปรษณีย์ตอนนั้นจะไปใส่
บูมไว้ขึ้นเลย
<laughs> โอเคโอเคนี่กำลังจะไปส่งอันเคอรี่ โอ้พี่น้องบ้านคอย บ้านมันพี่หมวยอยู่ใกล้อันอยู่ติดทางดำพี่น้องครับ เครื่องบินอาจจะ take off บ่อยนะคะ <laughs> เครื่องบินนั่นเครื่องบินไม่ล่ะ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวสิ ไปส่งเคอรี่ต่อนะครับ
ไอ้บูมหมดกำลังจะหา แผ่นซีดีอยู่ไหน
แผ่นซีดีอยู่ไหนนี่
เปิดได้ใช่ไหม
เปิดแล้วก็เปิดแล้วก็เปิดไปบักซ่าเบื้องหนังล่ะ
อ่ะดูได้ใช่ไหม
เบื้องไหนนี่ก็เปิดแล้วยังไงหมู่บ้านมันกับเบื้องหนังนี่
อ๋อถึงว่าถ้าเขาอยากไปกับพ่อบ่อย
โอเคพี่น้องครับผมไปเจอกันนั่น อยู่ที่ ร้านกับข้าวนะครับพี่น้องครับไปหากินข้าวบันนี้กลับมา กสิว่าขายของตัวนะครับพี่น้องครับโอ้ยคอยละศูนย์เนี่ยเจ้าของหมู่บ้านนี่พี่น้องครับผม เมื่อวานต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ อุดหนุนเสื้อผ้าบูมน้อยแล้วก็ บางคนก็แบบซื้อแจกซื้ออะไรเนาะนะครับผม นี่แหละพี่น้องครับ คนเราอ้าว
ๆการ์ตูน
คนเราเหลือไว้แต่คุณงามความดีเวลาตายไปนะพี่น้อง
มันเล่นเอง
เอาซีดีเล่นเอง มีอะไรบางอย่าง
หวยออก
เอาซีดีเล่นเอง มีอะไรบางอย่างหรือเปล่า
โอชาการ์ตูนโอชา โอชาถึงว่าอยากไปบ่อยๆอยากไปด้วย
เบิ่งทางเลยเด้อเถอะ
เบิ่งอยู่ มันอุบัติเหตุตรงหน้าบ้านเราต้องจำนะ
ชี วิตประจำวันของเราก็จะมีประมาณแบบนี้แหละครับพี่น้องครับผม นี่คือชีวิตประจำวันของบูมน้อยกับพี่หมวยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผู้ลงคนกับว่าอ้าว คือให้หมวยครับผู้ลงคนกับว่าสิแหละพี่น้องโอ้ยผู้ใดขับมันก็ไม่ได้ตั้งกันเด้อ ผู้ใดขับอัน ก็ยาสดามาทุกข่อยเด้อพี่น้องครับผมอันผู้ลงคนก็ด่ามาเด้ อัน เรียนทำไมบูมถึงไม่ขับเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าทำไมเอา โอ้ทุกวันนี้ผู้หญิงเก่งค่ะผู้หญิงเขาเก่งกว่าผู้ชายอีกเรื่องการขับรถอาจจะบอกให้ ผู้ชายนะมันเหยียบ
ใจเย็น
ผู้หญิงขับรถนะผู้หญิงใจเย็นนะพี่น้องแต่ว่าบูมน้อยนะครับนะ104ค่ะบูมน้อยเป็นคนที่ขับรถเร็วมากนะครับ แล้วทีนี้บูมน้อยเป็นคนที่สายตาสั้นตอนนี้นะพี่น้องก็อย่างที่บอก อย่างที่ได้เรียนให้ทราบพูดแล้ว <laughs> FC บางคนก็แบบโอ้บูมน้อยก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับพี่หมวยเป็นคนที่ขับรถเขาเอาตรงๆพี่น้องตั้งแต่มัน บูมน้อยอัน ไปร้องเพลงน่ะไปงานคอนเสิร์ตน่ะพี่หมวยก็ขับรถให้นั่งเด้นะครับ พี่หมวยเป็นคนขับรถให้นั่งแต่ก่อนน่ะตอนไปงานคอนเสิร์ตน่ะ แต่ก่อนบูมจ้างพี่หมวยขับรถให้แต่ก่อนนะ
ถ้าไปรับแดนเซอร์เนาะแดนเซอร์ก็จะบอกเลย ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอาพี่บูมขับไม่เอาไม่เอาเอาพี่หมวยขับเขาจะบอกงี้ตลอด
เพราะว่าบูมน้อยขับรถเร็ว
ครับ อันยังก่อนมันวิ่ง
บูมน้อยขับรถแล้ว
ขับรถสายไอ้ยังก่อนพวงมาลัยไม่นิ่งเนาะเออ
พวงมาลัยบ่นิ่ง บูมน้อยเป็นคนที่ขับรถเร็ว แล้วก็ขับรถส่ายไปส่ายมาไหมพี่น้อง <laughs> นั่นแหละครับพี่น้อง อันบูมน้อยก็ต้องขอบคุณลูกค้าหลายๆ ไม่มีลูกค้าไม่มี FC ก็ไม่มีบูมน้อยในวันนี้ นะครับแล้วการไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนบูมน้อยก็ไม่มีทุกวันนี้นะครับ อยากจะบอกว่าบูมน้อยแบบ ไม่ว่าจะวันนี้หรือวันไหนๆนะครับบูมน้อยขอพูดจากใจเลยว่า บูมน้อยก็จะไม่มีวันลืมพระคุณ FC นะครับ จะไม่มีวันลืม ในเรื่องบางสิ่งบางอย่างเนาะพี่น้องเนาะมันจะมีเหตุผลอยู่ในตัวของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผล ทุกคนย่อมมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะครับ แต่บูมน้อยจะจำเสมอว่าในการที่เรามีเหตุผลเหตุผลนั้น จะต้องไม่ไปทำร้ายคนอื่น เหตุผลนั้นจะต้องเป็นเหตุผลที่ไม่เห็นแก่ตัว การที่เรามีเหตุผลเหตุผลนั้นจะต้องไม่เข้าข้างตัวเอง และเหตุผลนั้นจะต้องรับฟังได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ สังคมก็จะต้องรับได้ในเหตุผลนั้น เราเป็นคนที่เหตุผลมีเหตุผลแต่เหตุผลต้องอยู่ในบนความที่ถูกต้องไหมพี่น้องนั่นแหละบูมน้อยก็รัก FC ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ขายเสื้อผ้าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับผมขายเสื้อผ้าคือเก่าครับพี่น้องครับก็ไม่มีอะไรมากหรอกพี่น้องครับ ผม นี่แหละคือสาเหตุที่บูมไม่ได้นอนเมื่อคืนพี่น้องหลับๆตื่นๆหลับๆตื่นๆไหมครับพี่น้องบ่ฝันเลยพี่น้องบ่ฝันบ่ฝันเมื่อคืนนี่บ่ฝันเลยนะครับ อากาศดีดีพี่น้องครับผม อากาศดีมากนะครับ อยู่ตรงข้างหน้านี่จะเป็นวัดพรมนะครับ วัดพรมนี่คือวัดประจำอำเภอเลิงนกทานะครับ ผมมีพระใหญ่นะครับ บ้านเราอยู่ห่างจากอำเภอเลิงแค่โล2 โลเนี่ยแหละพี่น้องครับผมโอเคครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับ พี่น้องครับผมขอบพระคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ